ก่อนปีใหม่เนาะพ่อจ่อยหวัดดีค่ะสวัสดีปีใหม่
อ่าแม่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีไว้ท่าซ้ำพ่อจ่อยว่าท่านได้หยุดเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ อืม แม่นครับ
ค่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิเป็นมื้อวันหยุดของหลายๆคนเนาะค่ะ
กินก็กินน้อยๆครับอย่ากินหลาย
<laughs>
คันกินหลายมันสิแปรครับ
สิบ่ได้ซื้อเลขเด้ว่าติ
แม่นครับมันสิแปร
หลายแปลดิ
อืม
พ่อจ่อยสิให้อันอวยพรให้ทุกทุกคน เอฟ ซี ของพ่อจ่อย ให้มีความสุขหลายๆ ผู้บ่ทันได้ฮักผัวก็ฮักผัวหลายๆครับ
อืม <laughs>
คันบ่ทันผู้ใดบ่ทันได้ได้ผัวก็ให้ได้ผัวไวๆครับ
สาธุ
เออบ้านนี้ผู้ใด
<laughs>
ผู้ใดบ่ท่านมีทานอันปิ้งย่างใส่ปีใหม่มาเอา
คันผู้ใดบ่ทันมีเออคันผู้ใดบ่มีท่านปิ้งย่างคันบ่มีเงินก็มาขอพ่อใหญ่จ่อยก็ได้ครับ <laughs>
คนนี้จอยจะทานไว้จักสอบกว่าปี
สี่สิบสอบครับ
สาธุ
ป๊า ด
สี่สิบสอบ
ผู้ใดขาดทานมาเอาเด้อ
อืม มาเอาเด้อผู้ใดสิย่างหมูผู้ละสอบสองสอบครับมาเอาครับ
อืม สอบเท่าใดล่ะพ่อ
อืม ก็ขายธรรมดาบ้านเมืองเขาก็สิห้าสิบหกสิบนี่ละร้อยห้าสิบหกสิบนี่ละ
อืมร้อยห้าสิบแล้วเนาะจ้า
อืม
มื้อนี้ก็สิมาเอาไปย่างคือกันล่ะพ่อ
อืม อืม
รู้สึกว่าขายดีว่าแม่นทานนี่เนาะปีใหม่
แม่นครับ
ไปเที่ยวไสบ่ค่ะ
ก็เขาส่วนอยู่ก็สิบ่ได้ไปดอกยากนำ เอฟ ซี ครับ
<laughs>
มื้อนี้ เอฟ ซี ก็มาฮอด
โอ
หน้าบัวสมเสาแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
้ เขาสิมาเบิ่งดวงเบิ่งอันนี้บ่พ่อ
แม่นครับแม่น
อืม
ต้องท่าเพิ่นแหล้ว
อืม อืม
อ้ออัน
ไปออกไปไสบ่ได้
เอา เอาตัวเน้นรถเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
มื้อนี้ฝันฝันอีกบ่พ่อฝันอีกบ่
เอาตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่มาฝันว่าว่านแห
นั่น
อืม
เรียกเขาแล้วนี่
อืมว่านแหได้ปลาคอ
อืม
คอใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาคอใหญ่พ่อจ่อยเคยฝันเห็นปลาคออยู่เดิ
อืม อืม
มันสิออกตัวใดเงือตามตามเก่านี่
เลขพ่อจ่อยสิให้ไปคู่เดียวหางเดียว
มื้อนี้ของขวัญปีใหม่
เมื่อนี่ แมนเลขสามตัวนี่สิเป็นสองหางแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันเด้อเพราะว่าพ่อใหญ่จ่อยนี่สิปล่อยเลขรถให้ เอฟ ซี เฮาคันรถคันนี้คูณอาจ เอฟ ซี สิถือทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับ
เป็นจั่งใดคือได้ปล่อยเลขรถพ่อ
อืม เพราะว่าฝันเกี่ยวสองมือแล้ว
อืมฝันว่าจั่งใดพ่อ
ฝันว่าขี่ขี่รถเนี่ยขี่รถนี่ไปงาน
มอเตอร์ไซค์นี่บ่
แมนขี่รถไปงานงานใหญ่ใหญ่
เออ
ผู้ใดก็จอดรถแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งแต่รถพ่อจ่อยจังซี่นะ
ค่ะ
มาเบิ่งเอาคือบ่ซื้อใหม่แหน่คือซื้อมันคันรถคือคันเก่าแท้ว่าซั่น
อื
เขาว่า
ม ค่ะ
คือเก่าแท้โอ้ยเก่าก็ขี่มาได้คือเก่าแล้วพ่อจ่อยก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะ
ไปงานงานใหญ่งานคนหลายหลาย
ค่ะ
พ่อจ่อยมาสรุปแล้วนี่ก็คือว่าเลขมันสิออกอยู่รถคันนี้
อืม
จะจังเถอะเบิ้งครับจังเถอะเบิ้ง
ทะเบีทะเบียนหยังค่ะพ่อ
อีกอีกบ่โดนแปดหกแปดครับ
แปดหกแปดกลับหัวนำเด้อ
แมนพ่อจ่อยกับฝันว่าได้ซ่อนซีครับพ่อจ่อยก็เลยเอาซีใส่ตัวหนึ่งครับ
มันเคยออกอยู่เด้ สี่หยังพ่อ
ซีสี่หกแปดครับ
สี่หกแปด
สี่หกแปดโอ้ซ่อนไปสี่คน
นี่ แมน
สี่หกแปด
อ่า
สี่เก้าแปดเนาะ ปีนหัวไว้นำ ตั้งเทียก็อยากปีนหัวปีนถ่ายอยู่เด้
อืม
แล้วก็แปดหกแปดบ่พ่อ
อืมแปดหกแปดตัวตรงมัน
แปดหกแปด ตัวตรง อันนี้ทะเบียนรถเต็มเลย
แมนตัวเต็มมันแปดหกแปด
อื ม หกแปดตัวเดียว
หกแปดตัวเดียว
กันเก้าแปดเท่านั้นเนาะ
อืม
คือสุดเน้นพิเศษใส่ปีใหม่
แมนครับ เน้นๆสำหรับผู้บ่มีเงินครับซื้อพ่อหอมปากหอมคอครับ
อืม
อืมเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเพราะว่าพ่อจ่อยนี่ก็ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าลางเที่ยก็บอกไปมันก็ถูกจังซี่ล่ะคันผู้ใดเก่งคันผู้ใดนั่นนำความฝันพ่อจ่อยไปครับ
อืม ค่ะ
นำความฝันพ่อจ่อยไป
บาดนี้ก็มาฝัน
แล้วก็ไปตีไปนั่น
ฝันเมื่อคืนบ่จ้า
แม่นฝันเมื่อคืนนี้ฝันเมื่อคืนนี้ออกจากขี่รถไปแล้วก็ฝันขอนสิแกล้งว่าได้ไปทึกปลาได้ปลาข้อใหญ่ตัวนึง
โอ้ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง
อ่าได้ปลาข้อใหญ่ตัวนึงติดแหขึ้นมา
พ่อจ่อยซื้อเลขไว้ไปค่ะงวดนี้
ซื้อแล้วซื้อพ่อจ่อยซื้อเลขรถนี่ซื้อหลายอีหลี
โอ้ ก็เลยมาฝันได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง
แม่นแล้วก็ฝันเกี่ยวอีกครับเมื่อคืนนี้
ปลาค่อใหญ่ได้จับบ่ค่ะหรือได้หว่านแห
อืมได้จับ ว่านแหแล้วก็จับขึ้นมาครับ
โอ้
สิมีคนสิมีคนมายืนเบิ่งอยู่แต่ว่าป๊าดคือว่านแหคือหมานแท้ว่าซั่นเขาว่า
อ๋อ จ้า
ปลาคอก็รุ่นพี่ละ
ปลา ทอแขนเลย
รุ่นแขนโป่งพุ่นน่ะ
โอ้
ตัวใหญ่ได้ตัวเดียวได้แต่ปลาคอ
ค่ะ พ่อใหญ่สิตีเลขบ่บัดนี้
บ่พ่อจ่อยว่าบ่ตีเลขนี้
เข้าแล้ว
รับรองว่าถูกแล้ว
อืม
เลขที่เพิ่นตีให้พ่อจ่อยเด้อเลขที่เพิ่นตีให้พ่อจ่อยเดี๋ยวสิว่าพ่อจ่อยลักซื้อผู้เดียว
ค่ะ <laughs>
คือเลขเพิ่นตีให้พ่อจ่อยนี่เพิ่นตีบ่คือพ่อจ่อยครับ
ค่ะ
เพิ่นตีสิบเก้าครับตัวเดียว
โอ้
แต่เจ้าหนึ่งมามื้อเช้านี่เพิ่นตีให้สิบสองครับ
อืม คือตีสิบสอง
มันบ่หนีไปไกลดอกพ่อจ่อยเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่ไกลเติบอยู่
อืม
สิบสองอย่าสิลืมเด้อพ่อจ่อยว่าซั่นซื้อน้ำผมแน่ว่าซั่นอ่า
คือสิเป็นตัวเก่าพ่อ
จักพ่อจ่อยก็ว่าบ่
อืม ทวนความฝันอีกแหน่อัน
กับ กับผู้กับผู้กับผู้เพิ่นบอกเนาะ
อืม
ก็ว่าความฝันพ่อจ่อยนี่เลขตัวเก่าบ่หนีดอกว่าซั่นความฝันพ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยฝันว่า ไปน้ำกันสองคนนะฟังให้ดีครับ
ค่ะ
ไปน้ำกันสองคน
ค่ะ
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่ยู่รถยู่ครับ ในรถยู่มีหน่อไม้หน่อหนึ่ง
ค่ะ หน่อไม้หน่อหนึ่ง
คนสองคนรถยู่คันหนึ่งหน่อไม้หน่อหนึ่งครับ
คนสองคน
อยู่เทิงรถครับ
รถหนึ่งคันหนึ่ง
ฟังให้ดีแล้วพ่อจ่อยก็ยู่ไปครับยู่ไปเรื่อยๆยู่ไปเรื่อยๆครับ
อืม
ยู่ขึ้นไปพูนขึ้นไปสูงๆพุ่น ยู่ขึ้นไป
ค่ะ
ยู่ขึ้นไปแล้วไปฮอดไปฮอดมังจอดแล้วว่าสิเอา ว่าสิเอาหน่อไม้ลงรถเลยบ่ได้เอาลงเลยเลยหูเมียก่อน
อืม ค่ะ ก็เลยหูเมื่อก่อน
ได้ไปใส่น้อเนาะ
โทรศัพท์บ่ เขาเลยตีให้สิบสองหน่อไม้เป็นหนึ่ง
แมน อย่าถิ่มตัวเก่าเด้อผู้จ้อยเอ้ว่าซั่น มันคือแท้เด้ว่าซั่น
ก็บ่แน่ได้ล่ะพ่อจ่อย ไม่สิมาตัวเก่าก็เป็นได้เบิดเนาะ เคยออกคือกันได้ตัวเก่าก็ได้
แม่น
คือมื้อนี้ เอฟ ซี ก็สิมาหาเอาพ่อจ่อยยกในค่ะเพิ่นมาฮอดไสแล้วพ่อ
อันฮอดดอนกอยแล้วครับ
อ๋อบ่ไกลบ่ไกลเพิ่นมาแต่ไกลบ่
ที่แม่นเพิ่นโทรมาหนูได้เพิ่น ย้ายไปทางไหนบ่ย้ายก็ได้ <laughs> เอาเบิ่งให้ดีเด้อพ่อจ่อยปล่อยให้มื้อนี้พ่อจ่อยปล่อยหางเดียวคือ หกแปด พ่อจ่อยฝันเมื่อคืนนี่พ่อจ่อยฝันว่าขี่รถไปงานใหญ่ครับ
เอาวงไว้แน่พ่อ
ไปงานใหญ่แล้วก็มี
พ่อวงกลมไปในหกแปด หางเดียวหกแปด
แล้วก็มี หยังอยู่ยังกินหลายครับ
ค่ะ อืม
นี่ละตัวหนึ่ง
สิบเก้าเนี่ย <laughs> ยายตีแม่นๆเออ
เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเพิ่นสิเครียดให้พ่อจ่อยครับ
ตีให้คือว่าเอาสิว่าอีกดิ
อืม นี่ยายนี่เป็นงวดที่สามครับยายตีสิบเก้าเป็นงวดที่สาม
อืม
แต่ว่าของพ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยมั่นใจหกแปดครับ อืมแต่จังจะเบิ่งว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
อืม
จอเขามาไกลเขามาแล้ว
ตีตีบ่คือกันเนาะ
<laughs> ตีบ่คือกันแต่ว่า
เอฟซี ก็ตีเอา
มื้อเช้านี่มีคนเยอะๆๆสิบสองพ่อจ่อยเจ้าอย่าเจ้าอย่ามองข้ามมัน
อืม
อ่า
ลืมบ่ได้เนาะ
ว่าหันมันออกบนบัดนี้อ่ะมันสิออกล่างก็ได้ว่าซั่นคนสองคนแม่นบ่น้อไม้น้อหนึ่งแม่นบ่ละว่า
อื
เนี่ย
ม
แล้วก็ตีไปแบบคือยายนี่ตีอยู่แต่ว่าตีคนละอย่าง
บ่
อืมยายนี่ว่ารถยู่นี่ ยู่ขึ้นไปสูงๆนี่มันสูงแล้วสูงสุดแล้วก็มีแต่เก้าน้อไม้น้อหนึ่งแม่นบ่ละว่า
ค่ะ ค่ะ
นะ มันก็คือของเรา เห็นบ่วางหันขึ้นใส่นก ขึ้นไปเรากำลังสิใส่จ้วยเจ้าจะเฝ้าใส่ว่าซั่นน้องเคยว่า ฟาดขึ้นไปหักงาไม้ปูเปปูเปปูเปลงจังได๋ค่อยสิหวยมึงอย่าขึ้นไปเว้ยมันสิหักติว่าซั่น หวย
อืม
งาไม้ฟ้าฟาดลงงวดวางหันงวดที่ออกวางหนึ่งหัน บาดนี้ยายนี่ว่าโอ้ยตัวสิไปซื้ออิหยังสิบห้าว่าซั่นบ่มีดอกสิบห้าว่าซั่นก็ซื้อสองหนึ่งตัวแล้วว่าซื้อล่างพร้อมว่าซั่นออกของเราอีหลีครับ ตรงๆครับเหยียบพ่อจ่อยบ่ถือครับ
แค่พ่อจ่อยบ่ถูก <laughs> บ่หันถูกนำเอฟ
ถือกน้ำเอฟ ซี
ซี
แมนครับถือกน้ำ
เอ
เอฟ ซี
อค่ะเจ้าของ
เที่ยนี้ก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่งน้ำเล่าครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่าเฮาก็ลองเบิ่งเป็นแนวทางนั่นล่ะพ่อจ่อยก็อยากให้ เอฟ ซี ทั่วโลกถือเพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยก็อยากให้ถืออีหลีครับอยากให้ถือแต่ปีใหม่ให้